ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม เรื่องเหรียญที่ระลึกต่างๆหรือเหรียญที่น่าสะสมต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญที่น่าเก็บและน่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับ หนึ่งบาท นะครับ ผลิตในปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ ห้าร้อยสี่นะครับตรงนี้ นะจะเป็นเหรียญที่ หายากนะครับเพราะว่าจะไม่ค่อยพบเจอสักเท่าไหร่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะฮะจะขัดเงาสวยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นฟันเฟืองนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคู่กับพระบรมราชินีนาถนะครับ ส่วนด้านหลัง จะเห็นกันได้ชัดๆนะครับคือเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับสวยงามจริงๆนะครับเป็นตาแผ่นดินนะครับ นะฮะ เป็นตาแผ่นดินนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีเลขไทยนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ นะแล้วก็พร้อมกับตัวหนังสือ นะฮะด้านซ้ายบนนะครับเขียนว่ารัฐบาลไทยพศ สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีคำว่าหนึ่งบาทนะครับผม นะครับ เลขอาราบิกก็อยู่ด้านขวานะครับเลขหนึ่งส่วนภาษาไทย ใต้ ตาสัญลักษณ์นะครับตรงนี้นะครับตาแผ่นดินนะครับก็คือคำว่าบาทนะครับ ส่วนด้านข้างๆเหรียญนะครับดูกันใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นฟันเฟืองนะครับนะฮะดูนะครับสวยงามนะครับฟันเฟืองนะครับ นี่นะครับ มองดีๆนะครับตรงนี้อ่าสวยงามนะครับตรงนี้ เหรียญนี้หายากนะครับซึ่ง มีราคาที่น่าสะสมมากนะครับตรงนี้ ใครมีนะครับก็ นะฮะเตรียมเก็บนะฮะรักษาไว้ให้ดีนะครับตรงนี้ เพราะในวันข้างหน้านี่ราคานะครับที่น่าสะสมนี่พุ่งแรงแน่นอนนะครับ อตอนนี้ก็นะครับมีกันเท่านี้ก่อนนะครับที่จะแนะนำ นะฮะถ้ามีอะไรที่จะแนะนำดีๆก็ จะเอามาแนะนำและให้ชมกันต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ ที่เข้ามาติดตามและชมนะครับ